สวัสดีเด็กๆนะคะ พบกันอีกครั้งในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศสามกับครู sunisa saibua นะคะ วันนี้เราเรียนบทใหม่นะคะ ในบทที่แปด เป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ เรื่องการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรนะคะ Circulation of the Ocean นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องอะไร สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องอุณหภูมิ ความเค็ม และการแบ่งชั้นน้ำของมหาสมุทรนะคะ เด็กๆมาดูคำคำนี้ก่อนนะคะ มาดูคำว่ามหาสมุทรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องอื่นๆตามมา เรามาดูคำว่าคำว่ามหาสมุทรก่อน จริงๆอะค่ะ มหาสมุทรก็คือผืนน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันทั่วโลกนะคะ แล้วมนุษย์เนี่ยได้แบ่งขอบเขตของน้ำเหล่านั้น แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ถ้าดูตามรูปนี้นะคะ เด็กๆ สีฟ้าคือพื้นน้ำนะคะ ส่วนสีออกเขียวๆนี่คือพื้นดินนะคะ จริงๆแล้วมหาสมุทรเนี่ยมีพื้นที่ปกคลุมประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นผิวโลกทั้งหมด นะคะ ก็คือว่า จริงๆแล้วถ้าคิดว่าพื้นผิวโลกทั้งหมดร้อยส่วนเนี่ย จะมีมหาสมุทรอยู่ประมาณเจ็ดสิบส่วน แล้วก็มีพื้นดินหรือแผ่นทวีปนี่ประมาณแค่สามสิบส่วนนะคะ ปริมาณน้ำในมหาสมุทรมีเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์กิโลเมตรนะคะ ทีนี้ค่ะที่ครูบอกว่ามหาสมุทรมันคือผืนน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน ทั่วโลกแล้วมนุษย์ได้ตั้งชื่อเขานะคะ ตั้งชื่อมหาสมุทรแล้วก็แบ่งขอบเขตออกมา จริงๆแล้วมหาสมุทรเนี่ย มันมีขนาดพื้นที่เยอะตั้งร้อยละเจ็ดสิบ ฉะนั้นเขาก็จะเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้น มหาสมุทรยังเป็นแหล่งกักเก็บแร่ธาตุและเกลือ เพราะว่าน้ำจากที่ต่างๆจะต้องไหลลงมหาสมุทร นะคะ นักเรียนก็เลยรู้สึกว่าน้ำทะเลหรือน้ำมหาสมุทรมันเค็มเนาะ เพราะมันมีเกลือ แล้วมีแร่ธาตุ แล้วมีสารอาหารด้วย ทีนี้มาดูกันว่ามหาสมุทรเนี่ยที่มนุษย์น่ะได้แบ่งขอบเขตเนี่ย มีมหาสมุทรอะไรบ้างนะคะ มหาสมุทรที่ใหญ่อันดับหนึ่งเลยก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนี่นะคะ ใหญ่อันดับหนึ่งเลยคือมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทร มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยประเทศไทยก็อยู่นะคะ อยู่แถวนี้เนาะ อ่า นะคะ อันนี้เป็นฝั่งอ่าวไทยของประเทศไทยนะคะ อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก อ่ะ มหาสมุทรที่ใหญ่มาอันดับสองคือมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ อยู่ระหว่างนี้นะคะ อันนี้ ทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ อันนี้ทวีปแอฟริกานะคะ มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ฝั่งนี้ มหาสมุทรที่ใหญ่อันดับสามคือมหาสมุทรอินเดียนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งทะเลอันดามันของไทยก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียนะคะ อันที่สี่คือมหาสมุทรอาร์กติกอยู่ตรงนี้ค่ะ ซีกโลกเหนือ อ่าแต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กๆจะต้องรู้จักมหาสมุทรที่เขาตั้งชื่อใหม่ อีกอันหนึ่ง นะคะ คือมหาสมุทรใต้อยู่ตรงนี้ค่ะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าอยู่ซีกโลกใต้นะคะ อันนี้นักวิทยาศาสตร์เขา ยอมรับแล้วก็แบ่งขอบเขตเรียกมหาสมุทรแถบนี้ว่ามหาสมุทรใต้นะคะ อยู่ประมาณละติจูดที่หกสิบองศาใต้นะคะ อยู่ถึงขอบชายฝั่ง ทวีปแอนตาร์กติกานะคะ มหาสมุทรใต้จะอยู่บริเวณนี้นะคะ โซนใต้นะคะ อันนี้คือมหาสมุทร ที่เด็กๆจะต้องรู้จักมีอยู่ห้ามหาสมุทร ทั่วโลกนะคะ เด็กๆเด็กๆคะเมื่อกี้ในสไลด์ที่แล้วอะค่ะ เราพูดถึงมหาสมุทรไปแล้วว่าเป็นผืนน้ำขนาดใหญ่นะคะ ทีนี้ค่ะ พอผืนน้ำขนาดใหญ่ของมหาสมุทรเนี่ยทำให้พื้นที่มันใหญ่มหาศาลมากทำให้อุณหภูมิและความเค็มมันไม่เท่ากันสักที่นะคะ แต่เรามาจะดูอุณหภูมิของผิวน้ำมหาสมุทรก่อน ผิวน้ำหน้ามหาสมุทรคือผิวน้ำหน้ามหาสมุทรมีความลึกประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตรนะคะ ผิวน้ำหน้ามหาสมุทรลึกไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร อ่าคือน้อยกว่าหรือเท่ากับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรในแต่ละแถบละติจูดจะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งเด็กๆดูในรูปได้สีฟ้าเนี่ยกับสีสีส้มออกเป็นสีแดงเนี่ยจะแสดง ค่าของอุณหภูมิ ถ้าสีฟ้าอ่อนๆก็อุณหภูมิต่ำเริ่มแต่ศูนย์ไปถึง ศูนย์ไปถึงสามสิบองศานะคะเซลเซียสนะคะ ฉะนั้นจากรูปเนี่ยซึ่งมันมีละติจูดค่าละติจูดมาให้คือศูนย์องศาตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรเนาะอ่า แล้วไล่ขึ้นไปสามสิบองศาเหนือหกสิบ องศาเหนือแล้วเก้าสิบองศาเหนือนะคะ แล้วไล่ลงมาข้างล่างก็เป็นสามสิบองศาใต้หกสิบองศาใต้ ส่วนส่วนเลขเลขพวกนี้คือค่าลองจิจูดนะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้เนาะเลขในแนวในแนวตั้งนะคะ เราใช้เลขค่าในแนวนอน ผิวน้ำหน้ามหาสมุทรแต่ละที่จะมีอุณหภูมิไม่เท่ากัน แต่ว่าบริเวณที่ผิวหน้าน้ำมหาสมุทรจะมีอุณหภูมิสูง เฉลี่ยสูงก็คือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรไปถึงประมาณละติจูดที่สามสิบองศาเหนือและใต้ สาเหตุที่บริเวณนี้น้ำมีอุณหภูมิสูง เด็กๆเรียนตั้งแต่ บทที่แล้วแล้วนะคะว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตร ไล่ขึ้นไปถึงละติจูดที่ สามสิบ องศาเนี่ย ทั้งเหนือและใต้เนี่ยจะได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ มีปริมาณที่มากทำให้ อากาศบริเวณนี้ร้อน ฉะนั้นน้ำก็จะได้รับความร้อนหรือรังสีนี้มากก็ดูดซับไว้ น้ำบริเวณแถบนี้เส้นศูนย์สูตรก็จะสูงสุดนะคะ ส่วนบริเวณที่อุณหภูมิน้ำผิวหน้ามหาสมุทรต่ำที่สุดก็คือบริเวณขั้วโลก เด็กๆก็เรียนมาแล้วในในบทที่แล้วว่าบริเวณขั้วโลกได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์น้อย ฉะนั้นบริเวณแถวนี้ก็คือละติจูดที่ประมาณใกล้เข้าไปถึง เก้าสิบ องศาเหนือและใต้เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ หกสิบ ลงไปถึง เก้าสิบ องศาเหนือและใต้ ก็จะมีอุณหภูมิของผิวน้ำต่ำ ต่ำที่สุดเลยนะคะ อ่าเด็กๆคะนอกจากอุณหภูมิของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรจะแตกต่างกันแล้ว ความเค็มของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรก็แตกต่างกัน ดูจากรูปนะคะ ไล่ตั้งแต่ความเค็มน้อยคือสีฟ้าอ่อน นะคะ ไปจนถึงความเค็มมากคือออกสี สีส้มแดงๆอะนะคะ พวกนี้ค่ะจะเป็นรูปรูปแสดงความเค็ม ของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรซึ่งจะแตกต่างกันเด็กๆจะเห็นว่าสีเข้มๆมันจะอยู่บริเวณไหน สีอ่อนๆจะอยู่บริเวณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันตามค่าละติจูดนะคะ ว่าความเค็มของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรมันจะเท่ากันไหมนะคะ เด็กๆมาดูค่าความเค็มของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรตามค่าละติจูดนะคะครูจะเริ่มที่ บริเวณละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้ตามรูปก็คือนี่นะคะ ที่ครูชี้ลูกศรเนี่ยนะคะ ละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้เราเรียนมาแล้วว่าจะเป็นบริเวณที่อากาศจมตัวก็คือมีความกดอากาศสูงตัว H สูงนะคะ นี่นะคะ เมื่อความกดอากาศสูงเนี่ย อุณหภูมิเขาจะต่ำ อุณหภูมิต่ำอากาศก็จะแห้ง ความชื้นในอากาศมีน้อยนะคะ พอความชื้นในอากาศมีน้อย ก็จะทำให้ต้องเติมความชื้นเข้าไปในอากาศ โดยการระเหยจากน้ำน้ำมหาสมุทรอะค่ะ ระเหยขึ้นไปสู่บรรยากาศนะคะ พอระเหยขึ้นไป บริเวณนี้ค่ะและจุดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้เนี่ย มันก็เลยมีปริมาณน้ำในมหาสมุทรน้อย แล้วก็มีความเข้มข้นของเกลือมากขึ้น มันก็เลยเค็มขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะ อ่าแล้วก็บริเวณนี้ฝนก็จะตกน้อยเนื่องจากมีความกดอากาศสูงด้วยนะคะ บริเวณนี้ก็เลยจะมีความเค็มของเกลือมากที่สุด มากกว่าค่าละติจูดอื่นๆนะคะ บริเวณละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้เนี่ยนะคะ เด็กๆคะมาดูความเค็มของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรต่อนะคะ เมื่อกี้เราเรียนผิวน้ำหน้ามหาสมุทรที่มีความเค็มบริเวณละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้ ตอนนี้เรามาดูที่เส้นศูนย์สูตรนะคะละติจูดที่ศูนย์องศา นะคะ ละติจูดที่ศูนย์องศาเนี่ย บริเวณนี้ค่ะ ได้รับความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์มากก็จริง แล้วก็บริเวณนี้จะร้อน ความกดอากาศจะต่ำเป็น L นะคะ ทีนี้พอมันร้อนเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้น้ำระเหยขึ้นไป จริงๆพอน้ำระเหยขึ้นไป มันก็จะเค็มมากใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าพอน้ำระเหยขึ้นไป บริเวณนี้เป็นร่องความกดอากาศต่ำที่ครูใส่ว่าตัว L เนี่ยนะคะ ก็จะเกิดฝนเยอะ น้ำจืดก็จะเติมเข้ามาเหมือนกัน ทำให้บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมีความเค็มประมาณปานกลาง คือจะเค็มน้อยกว่าละติจูดที่ สามสิบ องศาเหนือและใต้ ซึ่งมีสีเข้มมากเนี่ยนะคะ เนื่องจากที่ครูบอกไปด้วยเหตุผลสองข้อคือข้อที่หนึ่งนี้ที่บอกว่า มันร้อนน้ำระเหยขึ้นไปได้มาก เกลือมันก็จะมาก แต่ มันมีฝนตกเยอะอะค่ะ มีร่องความกดอากาศต่ำน้ำเติมเข้ามา มันก็เลย ทำให้เกลือมันเจือจาง บริเวณนี้ก็มีความเค็มปานกลางนะคะ เด็กๆคะมาดูความเค็มของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรบริเวณขั้วโลกนะคะ บริเวณขั้วโลกเนี่ยความเค็มของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรดูได้จากรูปนี้นะคะ ละติจูดที่ เก้าสิบ องศาเหนือ นะคะ จะออกเป็นสีเหลืองๆฟ้าๆแสดงว่ามันเค็มน้อยอ่าเด็กๆกรอบรูปนี้ผิดนะคะมันจริงๆมัน เก้าสิบ มันต้องไล่ลงมาข้างล่าง ข้างล่างนี้นะคะ อันนั้นมัน หกสิบ เก้าสิบ จะอยู่บริเวณนี้ ก็คือเป็นบริเวณที่มีความเค็มน้อยเหมือนกันนะคะ สาเหตุที่บริเวณขั้วโลกมีความเค็มน้อยเนี่ย ด้วยเหตุผลทั้งหมด สาม ข้อ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เป็นเลขสามนะคะ ทั้งหมด สาม ข้อก็คือข้อแรกก็คือเหตุผลก็คือได้รับน้ำจืดจากการที่ฝนมันตกมาก นะคือหยาดน้ำฟ้ามันมาก น้ำจืดก็เติมเข้าไป ทำให้ความเค็มมันเจือจาง อันที่สอง ภูเขาน้ำแข็งไอซ์เบิร์กเนี่ยค่ะ ซึ่งปกติน้ำแข็งจะเป็นน้ำจืดนะคะ มันเกิดการละลาย พอเกิดการละลาย มันก็จะเติมน้ำจืดเข้าไปในมหาบริ มหาสมุทรบริเวณนี้มากขึ้น บริเวณละจุดที่ เก้าสิบ องศาเหนือและใต้นะคะ ทำให้บริเวณนี้ น้ำมันเค็มน้อยลงนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือบริเวณขั้วโลกมีอุณหภูมิที่ต่ำ พออุณหภูมิต่ำ ก็จะทำให้น้ำระเหยขึ้นสู่อากาศได้น้อย เพราะมันไม่ร้อนน่ะนะคะ พอระเหยขึ้นสู่อากาศได้น้อย บริเวณ บริเวณมหาสมุทรเนี่ยค่ะ น้ำจืดมันก็ยังเยอะอยู่ เพราะมันระเหยขึ้นไปได้น้อย มันก็เลยไม่เค็ม นี่คือสาเหตุนะคะ ว่าทำไมบริเวณขั้วโลกทั้งเหนือและใต้จึงมีความเค็มน้อยที่สุดนะคะ อ่าเด็กๆ เมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้เป็นการบอกความเค็มและอุณหภูมิของผิวน้ำหน้ามหาสมุทรตามค่าละติจูด ทีนี้สไลด์นี้นะคะเราจะเรียนอุณหภูมิของน้ำตามระดับความลึก นะคะ พอมันมีความลึกขึ้นมาก็คือในแนวดิ่งในแนวแกน y อะนะคะ พอมีความลึกขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็น้ำแต่ละบริเวณก็จะมีอุณหภูมิไม่เท่ากัน ตัว อุณหภูมิตัวนี้นะคะไม่เท่ากัน ทีนี้ค่ะก่อนก่อนที่เราจะไปเรียนว่าแต่ละระดับความลึกเนี่ยอุณหภูมิเป็นอย่างไร ครูมีการทดลองให้ ซึ่งการทดลองนี้ปกติจะทำในห้องนะคะ การทดลองนี้เป็นการทำกิจกรรมโดยเป็นการจำลองจำลอง อุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรนะคะ โดยโดยการทดลองนี้ค่ะ จะมีการเตรียมน้ำก็คือว่า ตรงสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ แทนน้ำอุ่น อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ นี่นะคะ เติมเข้าไป ตอนแรกจะเติมสีเหลืองเข้าไปก่อน หลังจากนั้นจะเติมน้ำเย็นตรงนี้นะคะ อุณหภูมิประมาณ สิบ องศาเซลเซียสนะคะ เติมเข้าไป พอเติมเข้าไป แล้วมันก็จะมีบริเวณที่เป็นสีเขียว บริเวณนี้นะคะ อันนี้คือน้ำอุ่นผสมน้ำเย็น มันก็จะเป็นสีเหลือง พอเจอสีฟ้าออกมาก็เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นการจำลอง อุณหภูมิของน้ำและความลึกของน้ำมหาสมุทรนะคะ โดยที่ครูใช้แบบจำลองในการสอนนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ใช้ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศา ถ้าใช้มากกว่า เจ็ดสิบ องศาเนี่ย ไอ้ขวดพลาสติกเนี่ย มันจะละลายแล้วมันก็จะผิดรูปนะคะ เนี่ยนะคะ เด็กๆดูนะคะ จริงๆแล้วว-วิธีการทำก็คืออันดับแรกเติมน้ำสีเหลืองเข้าไปก่อน เติมน้ำสีเหลืองเข้าไปก่อนนะคะ พอเติมน้ำสีเหลืองเสร็จก็เติมน้ำสีฟ้าหรือสีน้ำเงินตามเข้าไป พอเติมเข้าไป ทำไมน้ำสีเหลืองซึ่งเติมเข้าไปตอนแรกมันลอยมาอยู่ข้างบน เพราะว่าน้ำสีเหลืองเป็นน้ำอุ่น มีความหนาแน่นน้อย น้ำเย็น อุณหภูมิ สิบ องศา มีความหนาแน่นมาก ความหนาแน่นมากมันก็จะกดลง ฉะนั้นมันก็เลยไปอยู่ด้านล่างแทน แล้วน้ำอุ่นซึ่งมีความหนาแน่นน้อยก็จะลอยอยู่ด้านบนแทนนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ ทีนี้เมื่อเราทดลองแทนรูปพวกนี้เป็นแบบจำลองแทนความลึกของน้ำมหาสมุทรแล้วอะนะคะ เราจะมาพิจารณากันบริเวณสามส่วน โดยพิจารณาที่เราบอกว่าเราจะเรียนเรื่องอุณหภูมิ แล้วก็ความลึกนะคะ อันนี้เป็นกราฟที่พลอตขึ้นมา โดยครูจะสอนทีละส่วน เริ่มที่ น้ำอุ่นก่อน ส่วนที่หนึ่งนะคะ แล้วตามด้วยน้ำน้ำผสมอะค่ะ ระหว่างน้ำอุ่นกับน้ำเย็นบริเวณส่วนที่ที่สองนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือน้ำเย็นบริเวณนี้นะคะ โดยพิจารณาว่าความลึกกับอุณหภูมิเป็นยังไงนะคะ เพื่อเอาแบบจำลองนี้ไปอธิบาย อุณหภูมิของน้ำตามระดับความลึกของน้ำมหาสมุทรนะคะ อ่านักเรียนคะ ทีนี้เมื่อเมื่อกี้ที่ครูสอนแบบจำลองว่าน้ำจะแบ่งออกเป็นสามชั้นนะคะ โดยว่ามีน้ำร้อน น้ำเย็น และน้ำผสม ฉะนั้นเราก็จะแบ่งชั้นน้ำมหาสมุทร โดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ในตัวแบ่งนะคะ เมื่อใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์แบ่งจะแบ่งออกเป็นสามชั้นน้ำมหาสมุทรนะคะ ชั้นที่หนึ่งเรียกว่าน้ำชั้นบน surface water นะคะ ก็คือกรอบสีแดงนี่นะคะ ครูแทนด้วยรูปแบบจำลองแทนนะคะ น้ำชั้นบนมีความหนาไม่เกิน สองร้อย เมตร เป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าชั้นอื่นๆ เพราะครูสอนไปแล้วว่าบริเวณนี้เป็นน้ำอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศา บริเวณที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เจ็ดสิบ องศาถูกไหมคะ อ่า เจ็ดสิบ องศาตอน ตอนที่ทำการทดลองอะนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเอาน้ำเนี่ยค่ะมาวัดมาทดลองนะคะ ครูก็จะพลอตกราฟออกมา กราฟในแนวนอนในแนวแกน x นี่คืออุณหภูมิ กราฟในแนวตั้งในแนวแกน y นี่คือความลึก เด็กๆเห็นไหมคะว่าความลึกที่สอง สมมุติว่าสองเมตรอะนะคะ อุณหภูมิก็ประมาณ ห้าสิบ องศา พอความลึกที่สี่เมตร อุณหภูมิก็ ห้าสิบ องศาเหมือนกัน พอความลึกที่หกเมตร อุณหภูมิก็ประมาณ ห้าสิบ องศาเหมือนกัน อันนี้บ่งบอกว่าน้ำชั้นบนซึ่งมีความหนาแน่นต่ำ อุณหภูมิสูงเนี่ยค่ะ ทุกๆความลึก อุณหภูมิเขาจะใกล้เคียงกัน เห็นไหมคะว่าตรงนี้ค่ะ ห้าสิบ หมดเลย ใกล้ๆ ห้าสิบ หมดเลย อันนี้คือจุดเด่นของน้ำชั้นบนนะคะ น้ำชั้นบน ถ้าอันนี้เป็นมหาสมุทรจริงๆนะคะ ความลึกมีหน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะ อันนี้ หนึ่ง กิโลเมตร สอง กิโลเมตร สาม กิโลเมตร สี่ กิโลเมตร น้ำชั้นบนจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าอุณหภูมิอะค่ะ จากกราฟอุณหภูมิเขาจะใกล้เคียงกันทุกระดับความลึก อันนี้คือน้ำชั้นบนนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะเด็กๆ มาดูการแบ่งชั้นน้ำโดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ ชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเมื่อกี้ที่ครูสอนไปในแบบจำลองมันคือชั้นผสม ชั้นที่สองคือชั้นนี้เนาะ อ่า ชั้นที่สองเนาะ จริงๆคือน้ำที่ผสมระหว่างน้ำ น้ำ น้ำอุ่น น้ำอุ่นบริเวณที่หนึ่งกับบริเวณที่สามนะคะ เอาหนึ่งบวกบริเวณที่สามจะได้ออกมาชั้นที่สองคือชั้นผสม หรือชั้นกลางนะคะ <coughs> แต่ในที่นี้ค่ะ ชื่อของเขาชั้นกลางเนี่ยชั้นเรียกว่าชั้นเทอร์โมไคลน์นะคะ ลักษณะของชั้นเทอร์โมไคลน์เนี่ยที่ครูบอกไปว่าเป็นการผสมของน้ำชั้นบนกับน้ำชั้นล่างนะคะ บริเวณนี้ค่ะ อุณหภูมิของน้ำทะเลจะลดลงอย่างรวดเร็วตามความลึกที่เพิ่มขึ้น ดูในกราฟนะคะเด็กๆ อ่า กราฟนี้นะคะ อันนี้เป็นการทดลองเนาะ อ่า กราฟนี้นะคะ ตอนความสูงที่แปด อันนี้ทดลองก็คือประมาณแปดเซนติเมตร น้ำอุณหภูมิประมาณ สี่สิบ ห้า พอไปที่ สิบ เมตร น้ำอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส พอมาที่ สิบสอง เมตร เอ่อ สิบสอง เซนติเมตร ลดลงมาที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เห็นไหมคะว่ากราฟเนี่ยมันลดลง มัน มันโค้งอะค่ะ เป็น curve นะคะ ก็คืออุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วตามระดับความลึกที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เลยเรียกว่าชั้นเทอร์โมไคลน์อยู่บริเวณนี้นะคะ กราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นโค้งแบบนี้ ลดลงอย่างรวดเร็วตามระดับความลึกนะคะ ที่เรียกว่าชั้นเทอร์โมไคลน์ thermo แปลว่าอุณหภูมิ cline ก็คือระดับ มันเป็นการที่อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วตามระดับความลึก เขาก็เลยตั้งชื่อชั้นกลางนี้ว่าชั้นเทอร์โมไคลน์นะคะ มาดูการแบ่งชั้นน้ำโดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ชั้นสุดท้ายก็คือน้ำชั้นล่างนะคะ deep water นะคะ ก็คือบริเวณ หมายเลขสามนี้เนาะ น้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ มีความหนาแน่นมาก มันก็เลยหนัก มันก็เลยกดลงตัวเองอยู่ข้างล่างนะคะ จากกราฟในการทดลองอุณหภูมิ แต่ละระดับความลึก สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง เซนติเมตร อุณหภูมิก็ต่ำนะคะ ประมาณ อันนี้ประมาณ สิบห้า ไล่ลงมา น่าจะประมาณ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด แล้วใกล้ประมาณ สิบ เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่าอุณหภูมิมันจะใกล้เคียงกันตามค่าระดับความลึก อันนี้คือน้ำชั้นล่าง จุดเด่นก็คืออุณหภูมิต่ำ ความหนาแน่นสูง อุณหภูมิใกล้เคียงกัน อันนี้คือเส้นชั้นล่างนะคะ เด็กๆ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไล่ลงมาตรงนี้คือชั้นล่างหมดเลยนะคะ อุณหภูมิก็ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้มี curve ก็คือ กราฟไม่ได้ชันมาก แต่ถ้ากราฟชันมากต้องเป็นชั้นกลางนะคะ ทั้งหมดนี้สำหรับการเรียนวันนี้เป็นการ เรียนเกี่ยวกับความเค็ม อุณหภูมิของน้ำ ผิวหน้ามหาสมุทรแบ่งตามค่าละติจูด แล้วก็แบ่งโดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ ครั้งหน้าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรไปดูกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ